เป็นอะไร
ที่เป็นไร
ซอยเท้าสวย เอาไม่ออกเหรอ โอเค
เออ
ไปรู้งานแล้ว
เออระวังมือขาด โอ้สวยมากเลย
อันนี้เลิศ ไปรู้งานแล้ว5 ธันวาเบิกฟ้าสง่าสี สง่าสี องค์ภูมิปกเกล้าชาวสยาม ชาวสยาม ทรงดำริความพอเพียงให้เดินตาม ให้เดินตาม ทรงไถ่ถาม
สองตา
ความเป็นอยู่
เจมส์ขึ้นเยอะไป
ประชาชน พระเป็นห่วงทุกสุขประชาราษฎร์
เป็นห่วง ทุกสุข
ประชาราษฎร์
มือขาด
ไทยทั้งชาติร่มเย็นทุกแห่งหน
ไปขึ้นไปไปขึ้นไป
ไปเข้าหากิ๊บ
อีกอีกอีก
อีก อย่าเป็นท่าไปอย่าเป็นท่าอย่า
ตูนช่วยไปหน่อยก็ได้
ทุกแห่งหน
ทุกแห่ง
บรรเทาความแห้งแล้งของปวงชน ของปวงชน ด้วยน้ำฝนชโลมทั่วผืนแผ่นดิน บ้าเออ ชโลมทั่ว
กิบบังจูน โอเค
ผืนแผ่นดิน เดี๋ยว ทั่วแดนดินถิ่นสยาม ไทยลงนามเทิดไทยทั่วธานิน
ไม่เห็นปลายเลยกิเจมาหน่อย
ไทยลงนาม เจมส์อย่าทางนี้หน่อยค่ะ
ไม่สวยละ
ฮะ มันผิดแล้วไง
เออ จะเอาใหม่หรือจะลำจบ
รัตนาจงคุ้มครอง
จะเอาใหม่หรือจะลำจบ
ลำเราไป โอภูมินมันผิด
มันผิด
เจมผิด แล้วมั่วมาเลย ขอพระองค์ทรงพระเจริญ ไม่เป็นไรหรอกชาติเดียว
เฮ้ยตูนนิ่งมากเลยอ่ะ ไม่เหมือนการ์ตูนเลยอ่ะ
อย่าไปแกล้งมันจมแล้ว
สวย
ใครเปิดมา
ฟืบ
สวน
ใครลาใครลา
ไม่มี อย่าเพิ่ง
วิปิดให้ด้วย